จุดเดือดครั้งใหม่ เขมรเปิดฉากกล่าวหาไทยลวงโลกมาตลอด 40 ปี อ้างสิทธินครวัด พร้อมขโมยทุกวัฒนธรรมไปเป็นของตนเอง กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนช่อง khuihaifang เรื่องราวทั้งหมดนี่มันปะทุขึ้นมาจากรายการสนทนารายการหนึ่ง
ในกัมพูชา
ใช่เลย ในกัมพูชา มีคนร่วมรายการ 4 คน เป็นพิธีกรนักวิชาการ แล้วก็มีนักศึกษาอีก 2 คน
แล้วเขามานั่งคุยกันในประเด็นที่มันใหญ่มาก
ใหญ่และแรงมาก เขาตั้งคำถามว่าทำไม 40 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยถึงพุ่งไปข้างหน้าตลอด
แต่กัมพูชากลับเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่
เหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้เลย
ซึ่งคำตอบที่เขาได้กันในวงสนทนานั้น มันพุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยแบบเต็ม
เหมือนกับว่าไทยเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง
ๆ ใช่ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว เขามองว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวของไทยมันสูงเกินไป สูงจนผิดปกติ
ทั้งที่กัมพูชาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
มีมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่อย่างนครวัด
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของข้อกล่าวหาที่ตามมาเป็นชุด ข้อกล่าวหาแรกก็คือเรื่องนครวัดนี่แหละ เขาเชื่อว่า 40 ปีเต็มๆ ที่ไทยหลอกลวงชาวโลกว่านครวัดเป็นของไทย
ให้มันเกิดความเข้าใจผิด
ใช่ นักท่องเที่ยวแทนที่จะบินตรงไปเสียมเรียบ ก็มาลงกรุงเทพก่อน เพราะนึกว่าเป็นวัฒนธรรมไทย
ถ้าเราไปดูตัวเลขจริง ๆ มันก็เห็นภาพนะ ปีล่าสุดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยเกือบ 40 ล้านคน
แล้วของกัมพูชา
ประมาณ 6 ล้านกว่าคน ความต่างมันเยอะมาก
ต่างกันหลายเท่าตัวเลย
ในมุมของเขาความแตกต่างนี้ไม่ได้มาจากเรื่องการตลาดหรืออะไร แต่มาจากการที่ไทยลวงโลกโดยตรง
เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวที่มาไทยอ่ะส่วนหนึ่งจริง ๆ แล้วตั้งใจจะไปนครวัด แต่ถูกไทยดักไว้ก่อน
ถูกต้อง และมันไม่ได้หยุดแค่นั้น
มันลามไปเรื่องอื่นด้วย
ใช่ ลามไปถึงวัฒนธรรมทุกอย่าง
เขาอ้างว่าไทยฉวยโอกาสตอนที่กัมพูชากำลังบอบช้ำจากสงครามกลางเมือง แล้วก็ขโมยทุกอย่างไป
คำว่าสงครามกลางเมืองในบริบทของเขานี่คือยุคเขมรแดงเลย ช่วงปี 1975 ถึง 1979
เป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดของประเทศเขา
ใช่ ประชากรเกือบ1 ใน 4ของประเทศเสียชีวิตไป การอ้างว่าไทยไปฉวยโอกาสตอนนั้น มันเลยกระทบความรู้สึกคนกัมพูชาอย่างแรง
แล้วที่ว่าขโมยทุกอย่างนี่คืออะไรบ้าง
ทุกอย่างจริง ๆ ผัดไทย มวยไทย ชุดไทย ไปจนถึงสงกรานต์ลอยกระทงแข่งเรือ
ทุกอย่างที่คนรู้จักในนามวัฒนธรรมไทย
เขาบอกว่ามาจากเขมรทั้งหมด
ไม่ใช่แค่เรื่องโขนหรือมวยไทยที่เราเคยได้ยินกัน แต่เหมารวมไปถึงอาหารด้วย
แล้วก็มีข้อกล่าวหาที่โจมตีภาพลักษณ์กันตรงๆเลย
เรื่องที่ว่าคนไทยไปบอกนักท่องเที่ยวว่าอย่าไปกัมพูชา
ว่าเป็นแดนอันตรายมีแต่โจรผู้ร้าย
แต่มีที่รุนแรงกว่านั้นอีก
ประเด็นที่แปลกและแรงที่สุด คือเขาอ้างว่าคนไทยไปบอกฝรั่งว่า นครวัดคือห้องน้ำสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ห้องน้ำสาธารณะ
ใช่แล้วก็บอกว่าส่งกลิ่นปัสสาวะเหม็นไปทั่ว เพื่อทำลายภาพความยิ่งใหญ่ ไม่ให้นักท่องเที่ยวอยากไป
เป็นคำกล่าวหาที่ดูเหลือเชื่อมาก
เหลือเชื่อ แต่เขาพูดกันอย่างจริงจังในรายการว่านี่คือกลยุทธ์ที่ไทยใช้ทำลายการท่องเที่ยวของกัมพูชามาตลอด 40 ปี
แต่ข้ออ้างเรื่องห้องน้ำเนี่ยมันมีที่มาที่ไปไหมหรือว่าเป็นแค่ความเห็นลอยๆในอินเทอร์เน็ต
นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ มันสะท้อนเลยว่าในยุคนี้แค่ความเห็นที่ไม่มีที่มา ก็ถูกเอามาขยายผลจนกลายเป็นความจริงได้
ถ้ามันไปตรงกับความรู้สึกชาตินิยมที่มีอยู่แล้ว
ถูกต้อง พอรายการนี้ออกไป มันกลายเป็นไวรัลทันที คนกัมพูชาจำนวนมากส่งต่อด้วยความโกรธ แล้วก็เชื่อตามนั้น
เชื่อว่าความตกต่ำของประเทศมาจากไทย
ผลที่ตามมาก็คือการปลุกระดมให้ตอบโต้
มีการสร้างแคมเปญขึ้นมาเลย
บอกว่าในเมื่อไทยใส่ร้ายเขา เขาก็จะใส่ร้ายไทยกลับ
จะไปบอกชาวโลกว่าเมืองไทยมีแต่โจรไม่มีอะไรน่าเที่ยวเป็นการเอาคืน
แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่อารมณ์นะ มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมออกมาด้วย
เช่น
การเรียกร้องให้ผลิตสื่อเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อบอกความจริงในมุมของเขาให้โลกรู้
แล้วการอ้างสิทธิ์ก็ขยายวงออกไปอีก
ใช่ จากวัฒนธรรมไปสู่ผลผลิตทางการเกษตร
มีการอ้างว่าทุเรียนหมอนทองก็มาจากกัมพูชา
ไปถึงขั้นนั้นเลย เรื่องนี้เป็นประเด็นใหม่นะ ปกติเราจะได้ยินแค่เรื่องศิลปะการต่อสู้นาฏศิลป์
แต่นี่ลามไปถึงผลไม้ แสดงว่าความรู้สึกอยากทวงคืนมันเข้มข้นมาก
เข้มข้นถึงขนาดมีข้อเสนอให้ทุกบ้านในกัมพูชาติดรูปนครวัดไว้หน้าบ้าน
ทุกบ้านเลยเหรอ
ใช่ แล้วสินค้าทุกชิ้นที่ผลิตในประเทศต้องมีตรารูปปราสาทนครวัด
เพื่อตอกย้ำความเป็นเจ้าของ
ป้องกันความสับสนให้โลกเห็นชัดๆไปเลย
แล้วก็มีความเห็นที่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แข็งกร้าวมากๆ
มีคนบอกว่าถ้าตัวเองได้เป็นผู้นำประเทศ จะเร่งสร้างความแข็งแกร่ง
ทั้งเศรษฐกิจและการทหาร
เพื่อใช้ตอบโต้ไทยทำให้ไทยไม่กล้าทำแบบนี้อีก
นี่มันยกระดับจากความขัดแย้งทางวัฒนธรรมไปสู่เรื่องความมั่นคงแล้ว
แต่ท่ามกลางกระแสที่แรงมาก ก็มีเสียงที่แตกต่างออกมาบ้าง
มีคนที่ไม่เห็นด้วยทั้งหมด
มีชาวกัมพูชาบางส่วนออกมายอมรับว่าปัญหาภายในประเทศก็เป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะเรื่องแก๊งสแกมเมอร์
ที่สื่อต่างชาติเล่นข่าวกันหนักมาก
เขาก็ยอมรับว่าฝ่ายไทยก็เอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่ต่อเหมือนกัน มีอีกมุมที่ชี้ไปที่รากของปัญหาได้น่าสนใจมาก
คืออะไร
คือการบอกว่าประชากรส่วนใหญ่ของกัมพูชาเหมือนถูกทำให้หยุดนิ่ง ไม่ได้พัฒนาเพราะระบบการศึกษาที่ยังไม่ดีพอ
สิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้ประเทศอ่อนแอลงเรื่อยๆ
และเปิดช่องให้แนวคิดชาตินิยมสุดโต่งเข้ามามีอิทธิพลได้ง่าย
พอเราหันกลับมามองที่ฝั่งไทย ในขณะที่ฝั่งนั้นกำลังเคลื่อนไหวกันดุเดือด ภาพที่นี่มันกลับตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามยังไง
ตอนนี้เมืองท่องเที่ยวหลักๆ ของไทย พัทยา เชียงใหม่ ภูเก็ต เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ล้นเลยใช่ไหม
ล้นมาก มีรายงานว่าเฉพาะนักท่องเที่ยวอินเดียที่พัทยา ก็เยอะจนโครงสร้างพื้นฐานแทบจะรับไม่ไหวแล้ว
ถูกต้อง สถานการณ์จริงมันสวนทางกับสิ่งที่เขารณรงค์กันอย่างสิ้นเชิง
แคมเปญที่จะสกัดนักท่องเที่ยวไม่ให้มาไทย ก็เลยดูไม่ค่อยมีความหมายในโลกความจริง
เพราะปัญหาของไทยตอนนี้ไม่ใช่การไม่มีนักท่องเที่ยว แต่เป็นการบริหารจัดการนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากเกินไป
ซึ่งมันก็ตอกย้ำว่าแคมเปญบนโลกออนไลน์ อาจจะสร้างแรงกระเพื่อมทางความรู้สึกได้ แต่ยังไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจเดินทางจริง ๆ
มันเลยเกิดคำถามว่า แล้วต้นตอที่แท้จริงของความไม่พอใจทั้งหมดนี้มันมาจากไหน
ถ้าไม่ใช่เรื่องการแย่งนักท่องเที่ยวอย่างที่เขากล่าวอ้าง
มีการตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาที่ทำให้กัมพูชาไม่พัฒนาเท่าที่ควรอาจไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกเลย
แต่เป็นปัญหาภายในประเทศเอง
ปัญหาเชิงโครงสร้างการปกครอง โดยเฉพาะการที่ผู้นำอย่างฮุนเซนครองอำนาจมาอย่างยาวนาน
ซึ่งมันก็มีผลต่อการพัฒนาในทุกมิติ
แล้วก็มีความเห็นที่มองลึกลงไปอีกว่า ต่อให้ไม่มีฮุนเซน
ก็อาจจะมีคนลักษณะเดียวกันขึ้นมาแทนที่อยู่ดี
เพราะโครงสร้างทางการเมืองมันถูกวางไว้แบบนั้น วงจรของปัญหานี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไป
การหาศัตรูภายนอกอย่างประเทศไทย จึงเป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดในการเบี่ยงเบนความสนใจของคนจากปัญหาภายในที่แท้จริง
การสร้างเรื่องเล่าว่าเรายากจนเพราะเพื่อนบ้านขโมยทุกอย่างไป
มันเป็นวิธีที่ได้ผลเสมอในการปลุกระดม สร้างความเป็นปึกแผ่น โดยที่ไม่ต้องไปแตะต้องปัญหาที่รากเหง้าของมันจริง
ความขัดแย้งทางวัฒนธรรมที่เราเห็น จึงอาจเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง
ๆ ที่มีปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ข้างใต้
สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังของเรื่องเล่าในยุคใหม่ ที่สามารถจุดไฟความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อนบ้านให้ลุกโชนขึ้นมาได้
เพียงแค่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือโดยไม่จำเป็นต้องมีข้อเท็จจริงมารองรับเสมอไป
และมันก็คงเป็นความท้าทายของทั้งสองสังคมที่จะต้องก้าวข้ามความเกลียดชังเหล่านี้ไปให้ได้ khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม
ฝากติดตามช่องจะได้ไม่พลาดความคิดดีๆ